สัปดาห์ที่ผ่านมา เรามีค่ายกันเยอะมากเลยนะครับ และผมเชื่อว่าทุกๆครั้งที่เรามีค่ายเราก็ได้รับการฟื้นฟูแล้วก็ได้รับคำตรัสที่มาจากพระเจ้าผ่านพระวจนะ อยากให้เป็นเวลาที่เราจะใคร่ครวญเป็นการส่วนตัวดีไหมครับ อย่าให้ค่ายเพียงแค่ผ่านมานำการฟื้นฟูมาแค่ประเดี๋ยวประดาว แต่ชีวิตของเราจะฟื้นฟูกับพระเจ้าตลอดเวลาเอเมนไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายของสตรี ค่ายของโปรหรือค่ายของอนุชนก็ตาม รวมถึงพี่น้องหลายคนที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสเข้าค่าย ผมเชื่อว่า โดยพระวจนะของพระเจ้าที่เราติดตามพระเจ้าโดยชีวิตที่เราติดตามพระเจ้าในแต่ละวัน มันก็ทำให้เรานั้นฟื้นฟูเพียงแค่เราต้องตั้งใจแล้วก็มั่นคงในทางของพระองค์ ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์เจ้าเถิด เปลี่ยนจิตใจ ข้าใหม่ ให้สะอาดโสภา เปลี่ยนจิตใจข้าใหม่ เหมือนดังองค์ขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเราสิครับ สรรเสริญพระเจ้า เปลี่ยนจิตใจ ข้าใหม่ ให้สะอาดโสภา เปลี่ยนจิตใจ ข้าใหม่ เหมือนดังองค์ราชา ทรงสร้างเราทุกคน เราเป็นดินทราย สร้างตามพระชายา เราน้อมใจ และกาย เปลี่ยนจิตใจ ข้าใหม่ ให้สะอาดโสภา เปลี่ยนจิตใจข้าใหม่
เหมือนดังองค์ ราชา
คำว่าพระเจ้านั้น ทรงเป็นเยโฮวาห์ราฟีหรือแพทย์ผู้ประเสริฐ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ในชีวิตประจำวัน แต่พระเยซูเจ้าได้ตรัสไว้เสมอว่า พระองค์นั้นมาเพื่อ ผู้ที่ป่วยและรู้ว่าตัวเองป่วยและต้องการการรักษา คนที่รู้ว่าตัวเองป่วยก็ต้องการหมอฉันใด เราแต่ละคนที่รู้ว่าเราเป็นคนบาป จะขาดจากพระเจ้าไม่ได้ เราจะพึ่งพาพระเจ้าฉันนั้น พระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงโปรดเสด็จมา รักษาชีวิตทั้งหลาย รักษาจิตวิญญาณทั้งหลายให้อยู่ในทางของพระองค์ ให้ทั้งหลายนั้นเป็นพระฉายแห่งการทรงสร้าง ขอพระองค์ทรงโปรดปรับเปลี่ยนทั้งหลายแต่ละวันเถิด ขอทรงอดทนกับทั้งหลายต่อไป ในความบกพร่องที่ทั้งหลายมี พระบิดาเจ้าข้าทั้งหลายขอกำลังและความตั้งใจจากพระเจ้า ที่ทั้งหลายจะรับการสร้างจากพระเจ้าสูงขึ้นเป็นลำดับขั้นขึ้นไป เพื่อจะทรงพระสง่าราศีและถวายเกียรติแด่พระองค์ เปลี่ยนจิตใจข้าใหม่ ให้สะอาดโสภา
เปลี่ยนจิตใจ ข้าใหม่ ให้สะอาดโสภา เปลี่ยนจิตใจ ข้าใหม่ เหมือนดังองค์
ใช่แล้วพระเจ้าขอทรงสร้างทั้งหลาย ฮาเลลูยา
ทรงสร้างเราทุกคน เราเป็นดินทราย สร้างตามพระฉายา เราน้อมใจ และกาย เปลี่ยนจิตใจ ข้าใหม่ ให้สะอาดโสภา เปลี่ยนจิตใจ ข้าใหม่ เหมือนดังองค์ ราชา
ขอพระวจนะของพระองค์ ร่วมงานกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ในชีวิตทั้งหลาย ให้ข้าพทั้งหลายนั้นได้รับการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระองค์เจ้าทุกวัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอเรานั้นมั่นคงในการติดตามพระเจ้าผ่านพระวจนะนะครับเมื่อสักครู่ก่อนจะขึ้นมาเนี่ย ครูเจี๊ยบครูละวีเล่าให้ผมฟังว่า สอนเด็กๆละวีแล้วก็ถามเด็กๆว่า โหราจารย์นำอะไรมามอบให้กับพระเยซูทองคำแล้วก็กำอะไรกำอะไรเด็กๆตอบกำแพง ตอนเป็นเด็กๆมันตลกนะครับแต่ว่าเวลาเราโตขึ้นเนี่ยชีวิตของเราไม่ได้ตลกแบบนั้นขอเรายึดพระวจนะให้มั่นครับเพื่อเราจะรับการเสริมสร้างแล้วก็รับกำลังใหม่จากพระเจ้า ขอเชิญที่ประชุมยืนขึ้นครับ ทำไมวันนี้ทุกคนดูเรียบร้อยจังเลยครับ พี่น้องดูเรียบร้อยไปไหมครับ เราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกำลังใหม่ที่พระเจ้าทรงเสริมเรี่ยวแรงให้กับเราพระเจ้าสัญญากับเราว่าเขาเหล่านั้นผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีเขาจะวิ่งไปแล้วไม่เหน็ดเหนื่อยเขาจะเดินไปและไม่อ่อนเพลียฮาเลลูยา เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์ เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์อีกครั้งสิครับ เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์ เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์ใช่แล้วเสริมกำลังใหม่ เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์พระเจ้า ครอบครองชั่วนิ รันดร์ ทรงเป็น ความหวังและเรี่ยวแรงฮาเลลูยา ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนิจ คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรงและอ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า ทรงชูเราขึ้นด้วยปีกดังอินทรี เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าสุดเสียงของเราว่าพระเจ้า ครอบครองชั่วนิ รันดร์ทรงเป็น ความหวังและเรี่ยวแรง ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนิจ คือพระองค์นั่นเอง ผู้ไม่อ่อนแรง และไม่อ่อนล้าฮาเลลูยาทรงเป็นกำลัง ของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเราใช่แล้วพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้านิรันดร์ฮาเลลูยา ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ ทรงเป็นพระเจ้าเหนือนิจ คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนเอเมนเอเมนทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน อีกครั้งด้วยกันครับ พระเจ้านิรันดร์ของเราทั้งหลาย เอเมน ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนิจ คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเราขึ้นด้วยปีกดังอินทรี สรรเสริญพระเจ้า โดยพระเจ้าพวกเราจึงมีกำลังโดยพระองค์ศัตรูนั้นต้องล้มลงพวกเราโห่ร้องบทเพลงแห่งความบอกคนทั้งสายครับโดยพระเจ้าคุณมีกำลังโดยพระเจ้าพวกเราจึงมีกำลังโดยพระองค์เอเมน ฮาเลลูยา บทเพลงแห่งความมีชัย จอมโยธา ชัยชนะ พระเจ้าเป็นผู้ครอบครองและทรงให้เราเป็นไทยโดยพระคำที่ได้ทำลายศัตรูโอ้ชาวโลกจงสรรเสริญว่าโดยพระเจ้าพวกเราจึงมีกำลังโดยพระองค์ ศัตรูนั้นต้องล้มลงพวกเราโห่ร้องบทเพลงแห่งความมีชัย ชัยชนะ ชัยชนะเป็นของพระองค์ชัยชนะ พระเจ้าเป็นผู้ครอบครองและทรงให้เราเป็นไทย โดยพระคำที่ได้ทำลายศัตรูโอ้ชาวโลกจงสรรเสริญว่าโดยพระเจ้าพวกเราจึงมีกำลังโดยพระองค์ ศัตรูนั้นต้องล้มลงพวกเราโห่ร้อง บทเพลงแห่งความตั้งคริสเตียนครับชัยชนะพระเจ้าครอบครองเอเมนชัยชนะ พระเจ้าเป็นผู้ครอบครองและทรงให้เราเป็นไทย โดยพระคำที่ได้ทำลายศัตรูโอ้ชาวโลกจงสรรเสริญว่าโดยพระเจ้าพวกเราจึงมีกำลังโดยพระองค์ ฮาเลลูยา พวกเราโห่ร้องบทเพลงแห่งความมีชัยจอมโยธา เอเมน จอมโยธา จอมโยธา เฮ้ ตบมือให้กับพระเจ้าครับ เชิญที่ประชุมนั่งครับ มีโอกาสระลึกถึงพระคัมภีร์ตอนหนึ่งในค่าย ที่กำลังกล่าวถึงเหตุการณ์ที่ยาโคบ ปล้ำสู้กับพระเจ้า ในรูปแบบของบุรุษคนหนึ่ง เมื่อยาโคบปล้ำสู้กับพระเจ้านั้น เขาปล้ำสู้อย่างสุดกำลัง และพระเจ้าได้แตะต้องที่ข้อต่อสะโพกของเขา เมื่อข้อต่อสะโพกของเขาถูกแตะต้อง แน่นอนว่า เรี่ยวแรงกำลัง ที่ขาของเขาไม่มีกำลังที่จะยืน หรือที่จะต่อสู้กับบุรุษนิรนามคนนั้นได้ สิ่งหนึ่งซึ่งยาโคบทำก็คือ กอดบุรุษนั้นกอดพระเจ้าไว้ให้มั่น ไม่ยอมปล่อยไป ไม่ยอมปล่อยไปทีเดียว เขาบอกกับบุรุษนั้นว่า ขอทรงอวยพรเขา เขาจะไม่ปล่อยท่านเขาจะไม่ปล่อยท่านจนกว่าท่านจะอวยพรเขา พี่น้องที่รัก วันนี้เรากอดพระเจ้าไว้แน่นแค่ไหน เรายึดพระเจ้าไว้มั่นคงในชีวิตของเราทั้งหลายแค่ไหน นี่คือวิธีการเดียว ที่เรานั้นจะอยู่ในพระสัญญาแห่งพระพรของพระเจ้า ขอกับพระเจ้าด้วยกันครับ โปรดทรงเมตตาพวกเรา โปรดทรงช่วยฟื้นแผ่นดิน ขอไฟชำระ ขอทรงสัมผัส เราขอก้มกราบและร้องเรียกนามพระองค์โอพระ เจ้าขอทรง เมตตา โอพระ เจ้าขอทรง เมตตา ขอสุภาพสตรีครับ พระบิดาเจ้าข้า ข้าหลายจะยึดพระองค์ให้มั่นในชีวิตข้าหลายเสมอ ขอทรงอวยพรสารพัดต่างๆในชีวิตข้าหลาย ให้ชีวิตทั้งหลายนั้นฟื้นชื่นขึ้น รับกำลังจากพระเจ้า รับการสัมผัสรับการชำระจากพระองค์เจ้าวันต่อวัน ให้ชีวิตทั้งหลายเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรพระองค์เจ้าเถิด ขอทรงช่วยข้าหลาย ให้ชีวิตทั้งหลายถวายเกียรติสูงสุดแด่พระเจ้า ในทุกอย่างที่ทำในทุกอย่างที่คิดในทุกอย่างที่พูด ในเป้าหมายในใจในดวงความคิดในวัตถุประสงค์ ให้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า พร้อมกัน โปรดทรงเมตตาพวกเรา โปรดทรงช่วยฟื้นแผ่นดิน ขอไฟชำระ ขอทรงสัมผัส เราขอก้มกราบและร้องเรียกนามพระองค์โอ้พระเจ้าขอทรง เมตตา โอ้พระเจ้าขอทรง เมตตา โอ้พระเจ้าขอทรง เมตตา